วันหยุดที่ผ่านมาเราพาที่บ้านรวมไปถึงบูจี้ แล้วก็เบบี้ไปเที่ยวเพชรบุรีหัวหิน เริ่มต้นด้วย stop แรกของเราก็คือคาเฟ่เปิดใหม่ที่ชื่อว่า coastly อยู่ในตัวแก่งกระจานเลยขับออกมาจากกรุงเทพประมาณชั่วโมงกว่าถึงสองชั่วโมง ภายในก็จะตกแต่งสวยมากๆ เป็นแนว earth tone แต่ว่าใช้เฟอร์นิเจอร์หลากหลายทำให้ห้องมีความโดดเด่น ความโปร่งของห้องก็คือจะมองเห็นวิวของเขื่อนแก่งกระจาน ส่วนข้างบนก็จะเป็น roof ที่ให้ feel เหมือนอยู่เกาะมากๆเลย ขับรถต่อไปอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงก็จะมาถึง The Life Garden เป็น farmstay น่ารักน่ารักไม่ใหญ่มาก วันนี้ที่เราจะมาก็จะเป็นวัน Pet Day ด้วยก็คือน้องๆเนี่ยก็จะสามารถเข้ามาพักและทำกิจกรรมร่วมกับเราได้ด้วย
อุ๊ยผีเสื้อเต็มเลยอะ
บรรยากาศร่มรื่นมากๆเลย เดี๋ยวเราจะมาพาไปฟาร์มทัวร์กัน
ตรงนี้ก็จะเป็นกลุ่มงานพืชและสัตว์ของ
ไข่ไข่
The Life Garden นะพื้นที่ทั้งหมด สามสิบสอง ไร่อะครับ ครับเป็นเป็นพื้นที่ดินเค็ม ครับบริเวณตรงนี้ก็จะมีโรงเลี้ยงไก่ไข่
อืม
มีโรงทำปุ๋ยมูลไส้เดือน มีโรงเพาะชำแล้วก็มีบ่อเลี้ยงปลานิล บ่อเลี้ยงปลานิลนี่ก็คือลงให้น้ำไหลอยู่ป่าเนี่ย
มาที่ station แรก station นี้ก็คือ station การเก็บไข่ แล้วก็มีโรงเพาะพันธุ์ไก่อยู่ด้วย เราก็สามารถเลือกเก็บไข่ตามใจชอบได้เลย แต่ว่าเสร็จแล้วก็เอาไปคืนเขานะ เพื่อที่เขาจะเอามาทำเป็นอาหารให้เราในวันต่อไป สายคอนเทนต์น่าจะชอบด้วย ลุงมีการจับไก่มาให้ถ่ายรูปเป็นพ็อปอย่างดี ส่วนน้องไก่ก็คือไม่ดุเลย ให้ยืนอยู่นิ่งๆก็อยู่ เผลอๆก็คือมีแอบหลับบนมือด้วย
หลับแล้วเฮ้ยหลับตรงมุมผ้าไม่ได้นะ
ไหนชอบน้องไหมดูน้องดูน้องสิดูน้อง
ไป
ข้างๆกันก็จะเป็นบ่อเลี้ยงปลานิล ปลานิลอันเนี้ยเป็นปลานิลที่เขาเอาไว้เลี้ยงไว้เพื่อขายนะ <laughs> ดูบูจี้สิ ได้ให้อาหารปลาด้วย น้องเยอะมากๆ นอกจากนั้นในฟาร์มก็ยังเลี้ยงกระต่ายน้องหมาแล้วก็มีแพะด้วย
เหมือนเบบี้กับบูจี้เลย
นี่มาดูมาดูน้องดิ นี่ที่ดูนี่ดูน้องดูน้อง นี่กรงนี้ลูกกรงนี้เออ หนูชอบแม่รู้หนูชอบ
อีกอย่างคือที่นี่อยู่ห่างจากหาดเจ้าสำราญแค่ห้าโลเอง Morning. อันนี้จะเป็นเซตอาหารเช้า เขามีให้เลือกสามเซต แต่เราเลือกเซต healthy ก็จะได้เป็นข้าวยำ แล้วก็มีผลไม้ด้วย ด้านหน้ารีสอร์ทของเขาก็จะเป็นคาเฟ่เล็กๆ ขายพวกอาหารแบบขนมแล้วก็soft cream นั่งรถมาอีกชั่วโมงก็จะมาถึงหัวหิน เรามาแวะที่ Bonnie Beach มาทานกาแฟ ตอนเย็นแวะไปอีกที่หนึ่งบรรยากาศดีมากๆ เป็นคาเฟ่เปิดใหม่สไตล์แคมปิ้ง ชื่อว่า bamp ขับเลยมาแถวแถวปราณบุรีเขาเต่าอะไรเงี้ย แต่ว่าบรรยากาศดีมากๆเลย เหมาะกับการนั่งชิล แล้วนี่ก็จะเป็นวันหยุดสไตล์บ้านเรา ไว้เจอกันวันหยุดหน้านะ บ๊ายบาย